อ่ะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะพูดชื่อซีรีส์ให้หน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผมพวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง
จารึกรติ
จารึกรติ
รติ
ชา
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 Memoir of Rati นะครับผม
Memoir of รติ
ขอชื่อฝรั่งเศสอีกสักรอบได้ไหมคะ
อ้าว
มีแต่ชื่อฝรั่งเลยนะฮะเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อฝรั่งนะไม่ใช่เรื่อง MemoirOfRati นะครับ
Memoir of Rati
เออ
ใช่
คนทางขวาสุดชื่ออะไรนะครับ
อะไรนะจ๊ะ
คนทางขวาสุดชื่ออะไรนะครับ
คนนะรับหน้าที่แทนเหรอ
อ่ารันรันสคริปต์
เออ
รันสคริปต์ให้
เออรับสคริปต์เฉยเลย
ตั้งมาตั้งมาอันนี้เป็นรับจ็อบพิเศษจริงมี
อ่า
<laughs> รับจ็อบพิเศษ
งานสี่เดี๋ยวพี่เล็กน้อยเออ
อ๋อคือติดมาจากในเรื่องอะเหรอ
อืม ใช่เดี๋ยวไปรับรับเงินข้างหลังกล้อง
บะ อ๋อ
<laughs> อะไรเนี่ย
อ่ะ
ครับผมรับบทธีรทรครับผมเกรซพลครับรับบทธีรทรครับ
ว้าว
ว้าว
อินสารินครับรับบทรติครับ
ว้าวว้าว
เออ
อูครับรับบทเมฆครับผม
ว้าวว้าวว้าว โอเค
บูมนะครับรับบทหมื่นเดชครับ
แน่นอนว่าว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 
นี่ทำไมมียศอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เออมียศมี
อ่า
เอ้ย
เออ
ยศมีตำแหน่ง
จริงๆสองคนนี้มีมียศทั้งคู่
จริงๆมี ใช่
ใช่
เอาจริงๆผมอายุสูงกว่าแต่ว่าเขาไม่ปล่อยวางไงเขาชอบอวด
เขาเขาเป็นหมื่น อันนี้เป็น
ชอบอวด
อ๋อ
ผมเป็น
เป็นแสน
เป็นแสน
ใช่ไหม
ออกมายศสูงกว่า
อายุสูงกว่า
เป็นแสนใช่ไหมไม่ใช่ดิเป็น
ใช่
เป็น
หรือว่าเป็นล้าน
คุณพระ
เป็นคุณพระผมเป็นคุณ
อ่
คุณพระ
พระใช่เป็นคุณพระครับ
า จริงๆผมก็มียศนะพี่
เออ
อ๋อดีแล้วดีแล้วโอ้ดีใจด้วย
ยศยศแกคืออะไรคะ
ไอเดชไอเมฆ
เฮ้ย
ไม่ได้เดี๋ยวเฮ้ยชื่อเขา
ชื่อ ไม่ใช่ชื่อแก
อ๋อจำชื่อจำชื่อตัวเองให้ได้ก่อนจำชื่อให้ได้ก่อน
ครับผม
นั่นแหละครับ
อ่ะเล่านิดนึงว่าเรื่องราวของเราจะเป็นยังไงบ้างคะ
คือเอานิดเดียวใช่ไหมนิดเดียวอ่าอ่า
นิดเดียวเลยอ่ะ
ได้ได้
ถ้านิดเดียวทางนู้นเลยครับทางนู้น
เออ
อ่ะเยอะๆครับ
ทางนี้
ไม่เอาตัวเองเลย
ไม่เอาเลย
ครับก็อ่ะจารึกรติชา Memoir of Rati ครับเป็นอ่าซีรีส์
ครับ ผม
Boy Love Period เรื่องแรกจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วีครับ
ใช่แล้ว
ใช่เรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ
เรื่องราวตามชื่อเรื่องเลยโรแมนเป็นโรแมนติกแบบระเมียดระไมค่อยๆรักค่อยๆซึมค่อยๆจีบกัน
โรแมนติกไงโรแมนติก ใช่ ใช่แล้วก็
ใช่แล้ว
สำหรับคู่ผมนะแต่คู่นั้นก็จะมีความรุนแรงนิดนึงถ้าใครได้เห็นในตัวอย่างแล้ว
อืม
โอ้ใช่ใช่
มาปุ๊บเขาก็ต่อยกันเลยใช้ความรุนแรงกันเลย
ต่อยกันเลย
ใช
ใช่แล้วก็จะมีเรื่องอะไรนะแตกต่างวรรณะชนชั้น
่
ใช่ครับผม
ของทั้งสองคู่เลยครับ
ใช
เอ่อก็จะมีบางคนเล่นเป็นยศสูงบางคนเล่นเป็นแบบว่าต่ำศักดิ์ใช่ไหมฮะ
สูง
ตามสัตว์
ต่ำเตี้ยต่ำเตี้ย
เอาเขาเล่นอย่างนี้จริงๆจริงๆเออ
ก็ถูกก็ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เป็นแบบชนชั้นที่แตกต่างกัน
ใช่ ใช่
โอ้โหต่ำสัก
จริงๆเอาเขาเล่นอย่างนี้จริงสูงศักดิ์กับต่ำศักดิ์เอ
อ่า
อ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ตามสัตว์
สักสูงสักต่ำอุ้ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่มีค่ะครับผม
อ่ะความเป็นพีเรียดเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม สนุกครับ
ย้อนมันย้อนกลับไปอะไรยังไงช่วงไหนอะไรอย่างนี้
นะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นสมัย
สมัยก่อน
รัชกาลที่ใช่ไหมฮะ
ราชการ สมัยก่อน
ก็ย้อนกลับไปเป็นสมัยก่อนครับใช่
ใช่ สมัย
ไม่ใช่
กู
ก่อน
สมัยนี้เนาะ
กูสงกูสงสารคนดู
ครับ
ไม่ไม่สงสารไม่มี
อ๋อกูสงสารพี่วีนักข่าว
ทุกคนรู้ไหมครับว่าสมัยไหนพิมพ์
เออ
เออ
มาอ่า
อ่า
วันนี้มีใครต้องไปถอดเทปอีกไหมฮะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
รบกวนถ้ามีใครถอดเทปเขียนว่าสมัยก่อนนะฮะ
เพราะถอดไม่ไหว โอเค
สมัยไหนสมัยก่อน
สมัยก่อน
ก่อน
สมัยก่อน
สมัยประมาณรัชกาลที่หก
ใช่แล้ว
ครับ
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 ใช่
เออใช่ก็ก็จะมีในเรื่องของความรักที่ยังไม่สามารถแสดงออกได้ใน
ใช
อือหือ
ใน condition ของสมัยนั้น
่
ไม่ใช่แค่ในเรื่องของ เอ่อเพศสภาพทางสังคมนะ แต่ว่าเป็นเรื่องของกฎหมายในสมัยนั้นด้วยครับ
ใช่ ใช
ใช่แล้วครับผม
่
อืมอืมได้ยินชื่อโปรเจกต์นี้ครั้งแรกอะเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนแบบ ความแบบว้าวกับทั้งแบบยุคพีเรียดด้วยทั้งเนื้อเรื่องทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ของพี่เกพี่ยังไงผมว่าพี่เกพี่น่าจะได้รับบทก่อนพวกอูอยู่แหละ
อืม
ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่ตอนที่ฉันรู้ก็มีเธอนะ
รู้สึกยังไงรู้สึก
ฮะ
อืม
ใช่
จริงเหรอ
เขาบอกเขาวางไว้อะไรว่าเป็นอูบูม
ใช่ อ๋อเขาเขาวางสี่ตัวพร้อมกัน
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
วางเรียงมาเลย
อุ้ยเขาแบบล็อกมงไว้เลยเหรอว่าต้องเป็นเกตอินอูบูม
ใช่ ใช่
ใช่เพราะบทบทไพร่เนี่ย
อืม
<laughs> ไม่ใช่บทบทบ่าวเนี่ย
บทบท
บทบ่าวฟรีแลนซ์
แรงไปใช้
พี่เกด
ใช้คำว่าต่ำสักก็พอครับพี่
ต่ำศักดิ์เออต่ำศักดิ์เนี่ยเขาวางไว้แล้วต้องเป็นอู
ไม่พี่เกดจะทำเป็นหลุดปากถ้าตั้งใจโพ่ออกมาขนาดนั้นเรา
อย่าอย่าเออ
ไม่เรียนเหรอไม่เรียนเหรอ
โอ้โหไพร่แบบดังมาก
อูรู้นะว่าในไลฟ์ของพี่เกตอ่ะพี่เกตแบบไม่อยากพูดว่าไม่อยากแตะตัวอูเลย
ก็ใครจะไม่อยากแต่ตัวมันสีมันเลอะอ่ะ
บอกว่าสกปรก
พี่ยอมตลอดเลยนะ
จริงไหมเออดูสิพี่อินอ่ะแตะตัวอูตลอดเลยมีแต่อูอะแค่บอกพี่อินว่าพี่อินอย่ามาแตะตัวอูเดี๋ยวพี่อินเปื้อนครับ
จริง
แต่พี่เกตอะบอกอุ๊ยไออูอย่ามาแตะตัวพี่สกปรก
เออ
แต่ส่วนพี่อยากไปแตะบูมบูมแม่งวิ่งหนี
เออ บอกว่าพี่เกตอะไรนะ
อะไรนะ ไม่มีอะไรไม่
อ่า
อ่ะมาเข้าเรื่องดีกว่า
เรื่องเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถามว่าไงนะเมื่อกี้
ลืมไปแล้วคำถาม ลืมไปแล้ว
ก็จะเป็น
อ๋อหลังหลังจากที่เรารู้ว่าเราจะได้รับบทใน
อ๋อรู้ได้รู้ซีรีส์เรื่องนี้
รู้สึกรู้รู้สึก
ซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ
ยังไงบ้างครับทุกคนครับ
รู้สึกยังไงบ้างอ่า
เอาจริงตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆ
ใช่
ใช
ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าผมไม่เคยเล่นพีเรียดมาก่อนเลยแล้วก็อันนี้เป็นพีเรียด
่ อืม
boy love เรื่องแรกของ จี เอ็ม ที วี มันทุกอย่างมันดูแบบใหม่ไปหมดอ่ะก็เลยแบบอุ้ยจะเป็นยังไงวะจะเป็นยังไงไม่เคยร่วมงานกับอูบูมด้วยก็เลยไม่รู้ว่าน้องเขาจะน่ารักไหมน้องเขาจะหยิ่งหรือเปล่า
อืม อ่า
จะคุยกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วเป็นไง
แล้วหลังจากร่วมงานแล้วเป็นไง
เออเป็นยังไง
ฮอป
ก็จริงๆก็เขาน่าจะเปลี่ยน <laughs> ดีแล้วดีดีใจมากที่ที่ได้เป็นน้องสองคนนี้เพราะน้องน่ารักมาก
อืม
อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อืม
อืม
พี่เกพูดดีๆนะ นี่ไลฟ์นะ มันเป็น digital footy นะ
เอาที่ไลฟ์เหรอ
ใช่
อ๋อ
โอ๊ย นี่เก็บอาการอยู่นะ นี่ไลฟ์นะเออ
อ่า
เออกูเรียบร้อยอยู่นะเนี่ย
ได้ไม่เคยรู้ดูไม่ออกเลยดูไม่ออกเลย
สุดๆพี่พี่เรียบร้อยที่สุดแล้วครับพี่รู้สึกไงบ้าง
จริงเออ ฮะ อ๋อตอนตอนรู้อ่า โอ้เดี๋ยวนานแล้วล่ะนะก็ก็รู้สึกตื่นเต้น
ครับ
ครับ แล้วก็รู้สึกว่ายากแน่ๆเลย เพราะว่า
อืม
อ่ารู้พร้อมบทแล้วบทเนี่ยต้องพูดภาษาฝรั่งเศสแบบคนฝรั่งเศสเลย
อ่า
อันนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่หนักใจมาตั้งแต่วันแรกเลยฮะ แล้วก็ อันแน่แน่แน่ เธอไถฟีดช่ำเล
น่าน่าน่ายังไงสิยังไงไหนดูดูด้วยดูด้วย
ย แน่แน่ดูอะไรอยู่จ้า
ต่อก่อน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 
เยลลี่สุรินทร์หรือเปล่า
อย่าไปย้ำเขาอย่าไปย้ำเขาเยอะอย่าไปย้ำเขาเยอะ
เขาเขาสไลด์ตามกันทุกอย่างเหมือนกันเนาะพวกเรา
มันไลฟ์อะเนาะเออถึงไหนแล้ววะถึงนะ
เพราะภาษาฝรั่งเศส
ตื่นเต้นพูดภาษาฝรั่งเศสเป็นเรื่อง
ตื่นเต้นภาษา
ฝรั่งเศส
เออ
ที่ยากมาก
ฝรั่งเศส
เออใช่แล้ว
อ่า
อืม
ก็แล้วก็ยากจริง ๆ ด้วยอย่างอย่างอย่างที่คิดไว้ แต่ก็ระหว่างทางก็มีการฝึกซ้อมครับผม
อืมแต่
เฮ้ย setting ตัวละครของอินอ่ะมันคือเป็นคนฝรั่งเศสโด
เป็นคนไทยที่โดนอ่าอ่ะโดนรับเลี้ยงโดยพ่อที่เป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็กลับไปอยู่ฝรั่งเศส ก็คือตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะอยู่ฝรั่งเศสมาตลอดแล้วก็
อือหือ
อืม
กลับมาที่ประเทศไทยในฐานะคณะทูต
อืม
ฝรั่งเศสครับ ก็เลยต้องพูดภาษาฝรั่งเศสแบบ ปลอเลยอะครับ
อ๋อ
ใช่
กลับมา
แน่นอนว่าจะต้องเป็นในส่วนของ
อืม
มาการอง มาการองที่นี่คือมาการองอะไรซูรี
ฟรี
ตับนี้ใหม่กัน
เออจะไปเก็บน้องวินนะเออ
ครับ อืม
ครับ
เลย
รอดูในเรื่องไงรอดูในเรื่องไงเธอเออ
อ่า อ่าอ่า
นี่ถ้าทาร์ตไข่เป็นภาษาฝรั่งเศสที่พูดทั้งวันนะเนี่ย
เออโยโย
อ่า
อะไรอะเก็บตังค์เลยเหรอแค่เนี้ยโอ้โห
อะไรอ่ะเลยเหรอ
เลยเหรอ
ดูสิใจร้ายอ่ะ
อ่าอ่าโอ้โห
อ่ะแล้วอูแล้วอูแล้วอู
อู๋อ่ะอู๋อ่ะอู๋
กลัวครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่ได้รู้ว่าจะเล่นเป็นอ่าพีเรียดด้วย
อืม
แล้วก็จริงๆถ้าเล่นเป็นบ่าวนี่ไม่ค่อยจะตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าทุกเรื่องที่ได้เล่นมามอมทุกเรื่องอยู่แล้ว
แต่เรื่องนี้มอมมอมพิเศษลงตัว
โอ้มอมมอมพิเศษแบบพิเศษใส่ไข่ด้วยมอมอันเนี้ย
ใช่
เออ
ต้องลงสีผิว
แต่ว่า ใช่แล้วก็แบบอืมก็ลำบากอะเนาะล้างลำบากแต่ว่าเราแบบทำด้วยใจ
ใช
แล้วก็สนุกกับการทำมันจริงๆนะครับ
่ อ้าวเขาเขาพักเขาเขาพักเขานั่งไม่ได้นะเขาต้องนั่งอย่างนี้
ใช่ นั่งนั่งพิงไม่ได้เลยต้องนั่งแบบอย่างนี้ห้ามแตะอะไรเลยใช่แล้วทุกคนก็จะแตะตัวอู๋ไม่ได้เหมือนทุกคนรังเกียจอู๋มากในกองโดยเฉพาะ
ใช่
ไม่มีไม่มี
พี่เกต
จริงๆอยากกอดอู๋ทุกวัน
อุ้ยเดี๋ยว
อืมตาแข็งนะ <laughs> อ่ะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นที่รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับพี่เกตพี่อินเพราะว่าเจอพี่เกตครั้งแรกที่งาน outing
อือฮึ
เจออยู่ในห้องน้ำก็ยืนข้างๆกันแล้วก็ได้คุยกับพี่เกตอุ้ย
อย่าบอกนะว่ายืนข้างๆกันคือยืนฉี่
ใช่
สวัสดีครับ
อู้ ล้างมือยืนล้างมือ
อ๋อ คือแบบจะถามต่อว่าเราคุยอะไรกัน
อ๋ออยากรู้ topic อยากรู้ topic
คือทุกคนมันเป็นอะไรที่awkward มากเลยนะเว้ยเวลายืนจีบกันทุกคนแล้วแบบกูจะคุยอะไรกันดีวะ
ไม่แต่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหแบบคุยกับพี่เกดว่าแบบเอ้ยพี่เกดสวัสดีครับ
คุยอะไรกัน จำลองสถานการณ์นี้จำลองสถานการณ์
<laughs> ไม่ได้ดิ ตอนนั้นตัวมันเหลวเป๋วไปหมดแล้ว ก็แบบอุ้ยพี่เกดสวัสดีครับแบบอุ้ยอูแบบติดตามพี่เกดอยู่เห็นพี่เกดเล่นหนัง
จริงเหรออันนี้เรื่องจริงเหรอ
จำไม่ได้เหมือนกันวันนั้นอะ
อุ้ยดูดิดูดิดูดิ
อูอูเคยเล่าให้พี่เกดฟังว่า
โหแรงเนื้อแรงอะโหเขาจำ
โอ้ยังไง
จริง
อู่ไม่ได้ด้วยซ้ำอะ
ไม่เป็นไรครับอูไม่ถืออยู่แล้วเพราะว่าวันนั้นอ่ะอูเล่าให้พี่เกดเรื่องเนี้ยอูเล่าให้พี่เกดฟังสามรอบพี่เกดจำไม่ได้เลยสักรอบเลยแม้แต่คำเดียว
อ่า
ไม่ก็ต่อไป outing บางทีเราก็แบบปล่อยตัวปล่อยใจนิดนึงแล้วแล้วตอน
ปล่อยเกิน
ก็เรายืนยืนเข้าห้องน้ำอยู่หรือทำธุระอยู่แล้วคือคุย dialogue ซะยาวเลยอ่ะแล้วแล้วหูหูแล้วก็แบบ
เขา friend น้องเขา friendly
เราก็อยากคุย
ใช
อะเอ่อ
พี่คือในห้องน้ำมันไม่มีคนเลย
แสดงว่าแกกินน้ำแกกินน้ำไปเยอะเหมือนกันนะถ้าแกคุย
อะ
dialogue ยาวขนาดนั้นอะ
แน่นอนเลยว่าเราต้องกลับมาที่ซีรีส์นะครับทุกคน
ใช่
ตอนนี้เราไปติดอยู่ที่
อ๋อเออ
ตอนนี้เราไปเรื่องยืน
ห้องน้ำ
เข้าน้
ฉี่นะฮะเออ
ห้องน้ำอย่างเดียวเลย
ไม่แต่ว่าแบบ
วุ่นวายมาก
เรายืนคุยกับพี่เกดตอนนั้นเราก็แบบเออเกรงใจ
ำอ่า
อ่
อ่าอ่า
แล้วก็แบบ
า
อ่า
เอ้ยแต่ว่าครั้งนี้จะได้ร่วมงานกับพี่เกดแบบจริงๆจังๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจเหมือนกันรวมถึงพี่อินก็เหมือนกันคือตอนแรกอ่ะไม่กล้าคุยกับพี่อินเลย
ครับ อืม
อืม
เพราะว่า
ก็คุยจริงเหรอ
จริง อู๋ไม่กลัวอู๋เอ้ยอู๋อู๋ไม่กล้าอู๋ไม่กล้าคุยกับพี่อินเพราะว่ากลัวพี่อินไม่คุยด้วย
อูไม่กลัว
เออนิสัยไม่ดี
เอ้าก็ดูดิ
หมายถึงใคร
เขาอะแหละเขาชอบเขา
อ๋อ
อุ้ย
ชอบตั้งแง่เขาชอบตั้งแง่ว่าผมจะไม่
ชงแย่มากเลยนะคะ
ไม่ได้ตั้งแง่เลยคือเราเป็นคนขี้เกรงใจอยู่
คุย
อ่า
แล้วบวกกับพี่อินก็แบบเออมีชื่อเสียงโด่งดัง
อ่า เฮ้ย
เออ
แล้วก็อยู่ในวงการมานาน
เออ
เออ
อะไรนะ
สิบปี
ก็เยอะกว่าอู๋ไง
เออ
เป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ
แย่มาก
เราก็เลยเกรงใจเราก็เลยเกรงใจ
ใช่ไม่ไม่เราเกรงใจเราเกรงใจไม่กล้าคุยด้วยจนพี่เขาเริ่มคุยกับเราก่อน
ตอนหลังๆเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยกับเราแล้วเพราะว่าพี่เขาคุยไม่หยุดเลย
ไม่เก่ง
ก็หลังๆก็เริ่มรู้ว่าโอเคพี่เขาเป็นคน friendly อัธยาศัยดีมากทั้งสองคนเลย
อ่า
ใช่โดยเฉพาะพี่เก๊กับพี่อิน
อ่ะกลับมาเรื่องตัวเองและคู่ตัวเองค่ะเออ
จุ๊บจุ๊บ
อ่า
อ๋อไม่เอาตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆที่ได้รับซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพราะว่ารู้ว่าเป็นแบบ ซี <laughs> รีส์พีเรียดเรื่องแรกของ
คือมึงอะตื่นเต้นไปสามรอบแล้ว
ก็ตื่นเต้นสุดๆ
เหมือนกลับมาย้ำเรื่องเดิมอ่ะอ่ะเพิ่ม
ก็ตื่นเต้นจริงๆไงก็ตื่นเต้น
แปล
เพิ่ม
จริงๆเออตื่นเต้นเออ
ว่าไม่ได้พูดโกหกนะฉันตื่นเต้น
เออ
จริง
จริงๆ
เออ
จริงจริง
เออเออ อุ้ยอุ้ยใช่
เพราะได้รู้มาว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะซีรีส์แบบแบบแพลตฟอร์มยักษ์อ่ะ
เออ
เออแบบโอ้โหร้อยล้านอ่ะ
ไม่ถึงนะ
อ่าซีรีส์แบบอ่า
แต่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เราเข้าข้างอ่ะเออ
ซีรีส์ใหญ่ซีรีส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่ก็เลยตื่นเต้นมากๆที่จะได้เข้าร่วมซีรีส์เรื่องนี้
ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์
ครับ
เป็นไง เริ่มแซวตื่นเต้นได้แล้วแป๊บหนึ่ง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 
ไม่ได้ เป็น
ยังอีกยังอีก
คือจะจะพูดว่าอ๋อรู้สึกตื่นเต้นมันซ้ำหรอ
ดีใจรู้สึกดีใจ
เต้นตื่นเต้นตื่น
อ๋อ รู้สึกดีใจมากๆรู้สึกว่าเป็นเกียรติสุดๆเลยที่ได้เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้ตั้งแต่วันแรกที่รู้สึกว่าเอ้ยเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ก็
ครับ จริง
อื
รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งพี่เกดพี่อินอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเกรงตั้งแต่แรกแล้วแต่ต้องขอบคุณความ
ม ผู้หลักผู้ใหญ่
friendly อัธยาศัยดีของทั้งคู่มากๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าปลดล็อกตัวเอง
จริงๆจริงๆต้องขอบคุณงานงานหนึ่งนะที่เราได้ไปอ่าได้ไป
ใช่ อันนี้ต้องพูดเลยว่าขอบคุณก่อนจริง
ได้ไปได้ไปญี่ปุ่น
ใช่ได้ไปญี่ปุ่นด้วยกัน
กับกับพี่เกพี่อิน
อืม
อืม
ใช่เพราะตอนนั้นเป็นงาน fan day
อืม
เราได้ไปด้วยกัน
ก่อนที่เราจะเปิดกล้อง
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ใช่ พอดีเป๊ะเลยตอนนั้นก็เลยโอ้โหจากที่ไม่ค่อยสนิทกัน
พอดีเลย อืม
เป็นไม่สนิทกันยิ่งเลย
หนักกว่าเดิมอีก
ก็เลยรู้แล้วว่าเออสนิทด้วยไม่ได้แหละ
ใช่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 
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ก็หลังจากวันนั้นก็รู้สึกว่า
เป็นละลายพฤติกรรมไป
ใช่ละลายพฤติกรรมมากคือตอนแรกเก่งมากว่าพี่เกดดูแบบ
ครับ
ด้วยทรงเขาดูแบบดูโหดอ่ะคือแบบถ้าพูดไม่เข้าหูคือเราอาจจะ
ส่ง
เขาต่อย
หลับ
โดนต่อย
เราได้นะเขาต่อยเราได้นะ
ได้เลยอะไรเงี้ยเขาต่อยเราได้จริง
เออเขาต่อยเราได้นะ
ที่ไหนได้เราเขาโดนเราต่อย
อะไรอ่ะ
ที่ไหนนะเขาโดนค่ะเขาเป็นตัวโดน
โอ้ปวดหัว
ไม่เลยจริงเขาน่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกับโปรเจกต์ครั้งนี้ครับผม
ใช่ ตื่นเต้นไหมครับทุกพี่ทุกพี่ตื่นเต้นกันไหมฮะ
รู้สึกตื่นเต้นไหมเออ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้ตื่นเต้นว่าจะไปไหนต่อดี
คือ ตื่นเต้นว่าคำถามกูจะถามหมดไหม
ตอบ
<laughs> ตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่ก็ตื่นเต้น
เออ เออเออ
เอออูจะพูดน้อยๆแล้วนะ
โอเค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 
โอเคจับตามองนะคะ
จริงๆอูเตรียมกับพวกพี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าวันนี้อูจะนั่งฟังเฉยๆอ่ะ
โอเค
โอเคตั้งแต่
อืม
จับตามองนะคะ
เข้ามาอู๋ไม่ได้พูดอะไรเลยโอเค่
ใช
ใช่
อู๋พูดน้อยมาก
ความความความแบบว่าพอรู้จักกันมากๆอะรู้สึกว่าใครเล่นเป็นตัวเองไหมคะในเรื่องแบบมันมีบทแบบที่ใกล้เคียงกันบ้างไหม
โอ้ไม่มีเนาะ
ลองลองเทียบตัวเองกับบทบาทก็ได้ว่าแบบเออเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าไม่มีเลย
เรื่องตัวเอง
อืม
เพราะว่า character มัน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 ไกลตัวอันนี้อาจจะเป็นลูกคุณหนูเหมือนกันไหมฮะ
อ๋อไม่ครับ
อืม
เอ้ย
เป็นคนบ้านๆครับ
เธอมันหลุด
หืม
ลุยๆแมน
ติด glam ไหมเขาติด glam ไหม เขาติด glam ไหม เพราะในเรื่องเขาติด glam ถูกไหม
โอ้ โหเหมือนกันเลยอ่ะอันเนี้ยถ้าเรื่องเนี้ย
ใช่ไหมล่ะเออเขาอาจจะใกล้สุดเออ
เรื่องนี้เหมือนกันเลย
มีความติดแกรมเหรอเรา
ๆไม่ครับ
อืม
ติดใจติดใจ
ติดใจใคร
เริ่ม เปล่า
อันนี้เราเป็น moment ไหมครับเนี่ย
ไม่นาวเขาตัดทิ้งเหม็น
ไม่เหม็น
อ้าว
เอ้า
อ้าวเงียบไปเลย
เงียบเลยแห้งเลย
ทีละคนทีละคนอ่า
ลองเทียบตัวเองกับตัวละครก็ได้ว่าเป็นยังไง
อ่ะเริ่มที่บูมก็ได้เริ่มที่บูมก็ได้
อ่ะพี่บูมพี่บูม
บูมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้กับบูมก็มีจุดที่ใกล้เคียงกันบางจุดอาจจะด้วยความแบบว่าเออเราไม่รู้ว่าด้วยตัวละครเหมือนเหมือนมีความแบบว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอาจจะต้อง
อืม
เอาชีวิตออกไปข้างนอกเพื่อหาว่าตัวตนจริงแล้วเราเป็นคนชอบทำอะไรหรือว่าชอบสิ่งไหนก็มีสิ่งที่พอ relate กันได้อยู่แต่แบบก็มีบางนิสัยของตัวละครที่เรารู้สึกว่าเออมันต่างกับเราเยอะมากด้วยความแบบ
อืม
ตัวละคร มันมีความแบบ อีโก้สูงมาก
อ่า
สุดๆใช่แบบไม่ยอมเลยอย่างเงี้ยไม่ยอมที่บ้านด้วยไม่ยอม
อืม
ไม่ยอมไม่ยอมใครสักคนหนึ่งเลยแต่ก็ แต่มันดันไปยอมอยู่คนนึงอะสิเออแต่มันไปยอมอยู่คนหนึ่งซึ่ง
เออแต่ยอมเขานะเออ ใช่
ตัวจริงเราไม่ใช่ไงเราไม่ทำอย่างนั้นไงเอออันนี้ก็สิ่งที่ไม่
เออ
อันนี้ไม่ใช่
เหมือน
moment แล้วล่ะก็
ใช่ ชอบมาก
ไม่ก็หมายถึงในละครอ่าในใน
อ่า
เมื่อกี้แกจุบกันหน้ากระจกนะ
ละครในละคร
อ้าว
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่อันนี้ตาฝาดละอืมตื่นเช้า
ตาฝาดละ
กูเปิดกล้องวงจรไหม
ตาฝาด อ้าว
เออเปิดกล้องวงจรไหมเออเออไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้อง สำรวจมาแล้วไม่มีกล้อง
อืม
ครับผม
อ่ะคุณโอ๋เลยค่ะ
ตาคุณฮะ
ครับผมก็มอมตามเรื่องเลยครับ ไม่
ไม่ระหว่างตัวจริงกับตัวอูกับอืม
อูว่าอูว่าอูกับแม่มีความแบบเหมือนคล้ายๆกันตรงที่ความสู้ชีวิตของของตัวละครครับ
อืม
โอ้ยลำบากเกิน
ชีวิตชีวิตจริง ชีวิตจริงเป็นยัง
โอ้ ล้มลุกคลุก
จะลำบากเกิน
ไงนะ
คลานอย่างงี้ป่ะ
จริงชีวิตจริงก็สู้สู้ชีวิตอยู่นะ
สู้กับอะไร
สู้กับ
สู้กับมึง
สู้กับตัวเอง
สู้กับมึง สู้กับมึง
แย่แล้ว
สู้ชีวิตสิอูไม่สู้ชีวิตตรงไหน
อืม
เนี่ยเมื่อวานไปโปรโมทเพลงมาถึงห้าทุ่มกว่าๆแล้วตอนนี้ก็ต้องตื่นเช้ามาโปรโมทซีรีส์อูสู้ชีวิตอูรักงานอูรักในการทำงานมากๆนะครับทุกคนจ้างได้นะจ๊ะ
อืม อืม
เออไหนบอกว่าอู๋จะไม่พูด โอ้ไหนว่าจะไม่พูด
อ่าอูว่าคล้ายๆกันครับอูกับเมฆครับผม
โอเคความในใจโอเคมันความในมันพรั่งพรูอะเนาะมันพรั่งพรู
คนต่อไปเลยครับผม
อุ้ยใช้คำว่าคนต่อไป
ก็ถูกแล้วนี่
เออ
ถูกแล้วไงไม่ได้ว่าอะไร
เออเนี่ย
แล้วจะ
เขวเขวเขว
โลกโลกโลกเกิดเลยโลกเกิดเลยกูพูดอะไรผิดปะวะกูพูดอะไรผิดปะวะเออ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เข้าด้วยกลัวนะอันนี้กลัวนะ
กลัวนะ
ดูแล้วจับมานั่งใกล้ๆด้วยเลย
อย่าเกรงสิ
ทีนี้อูเก่งอูอูอูบอกแบบความจริงเลยได้ไหม
อย่าเกรงสิ อืม
ทุกครั้งที่พี่มาเล่นกับอูอ่ะเก่งมากเลยอ่ะอูแบบเกรงใจอ่ะ
จนตอนนี้ก็ยังเก่งอยู่เหรอ
เออเวลาแบบพี่
แต่เก่งจริงนะไม่เหมือนพี่เกดมาเล่นนะ
อืม
กลัว รู้รู้สึกกลัว
อะไรอะไรอันนั้นกูจะโดนปะวะเออ
เออ
จริงๆทุกคนในกองอะบอกว่า
ทำไมคอมเมนต์ว่าไงนะฮะ
เขาถามว่าคุณงอนกันหรือเปล่าทำไมนั่งห่างกัน
เขาถามว่าคุณนอนกันแล้วคุณนั่งห่างกัน
เออทำไมคุณไม่มานั่ง
เนี่ย
เออ
เออ
ถ้านี้ไม่ใช่
ไม่
moment แล้วล่ะก็
เออ ไหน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 เล่าไหนเล่าไหนเล่า
ก็จะไม่มี moment ให้นับแล้ว
ไม่หมายถึงว่า
แล้ว
โอเค
แฟนๆก็พิมพ์มาว่าต้องขอบคุณอู๋ที่ทำให้
แก ไม่ได้งอนกันครับ
ไม่ได้ไม่ก็คือว่าผมอะอยากจะมองหน้าทุกคนผมก็ต้องนั่งอย่างชิดอย่างนี้ผมถ้าผมถ้านั่งชิดเขาผมก็มองหน้าเขาไม่ได้ไงใช่ไหมล่ะ
เออ มองหน้าทุกคนยกเว้นมองหน้าผมไง
เฮ้ยถ้าดีไม่ใช่โมยแล้วก็
อูหน้าอย่างงี้
แล้วก็ก็ไม่มีให้นับแล้ว
เออก็ไม่มีอะไรแล้วอะ หยุดชมผมไว้เดี๋ยวนี้ค่ะ
อืมอูอูตั้งแต่ไอเปิดกล้องมาอูเคยคิดมาตลอดนะว่าพอ
ค่ะ
จังหวะที่ต้องไปโปรโมทกับพวกพี่ๆมันจะรู้สึกยังไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้เนี่ย อูแล้วก็อูจะไม่พูด
จริงกำลังคิดอยู่ว่าอ่ะเมื่อกี้อ่ะคนต่อไปเออ
ถ้าอูจะไม่พูด
อู๋ตื่นเช้า
อ่
อ่
อู๋นอนดึก
อ่ะอ่ะอ่ะ
า
า
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
อูตื่นเช้าอูนอนดึกอูทำงาน
เออ
เอออุลังเกอจ้างได้นะ
อ่านอนก็ได้
เอ๊ะทำไมในไลฟ์เป็นอู่ที่โดนวะ
ทำไมวะเดี๋ยวเถอะ
อ่ะคุณอินล่ะคุณอินล่ะคุณอินล่ะ
เที่ยงครึ่งเดี๋ยวเจอกัน
คุณอินคุณอิน
character มีความใกล้เคียงกับตัวเองไหมบ้างไหม
ใกล้ไหมอ่ะ
ใกล้ว่าใกล้
เอออยากรู้ว่าเออ
ใกล้
ตรงไหน
จังหวะแบบสบสบตาพี่เกรซตั้งแต่แรกพบ
เธออยู่เหรอตอนนั้นอ่ะ
อะไรนะ
เธออยู่เหรอตอนนั้นอ่ะ
อูไม่อยู่แต่นี่อยู่ถึงตีสามเลย
ก็ก็ก็มีทั้งความเหมือนและความต่างครับคือความเหมือนเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของแบบ
อืม
ก็ก็เป็นคนทุ่มเทเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับในการเพราะผมต้องเป็นอาจารย์สอนภาษาให้เขาเหล่านี้
ครับ อืม
ด้วยนะฮะก็ก็ต้องทุ่มเทในการแบบสอนภาษาฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนความต่างก็น่าจะเป็นเรื่องของยุคสมัย ครับเพราะว่าสมัยนั้นอ่าใช้ศัพท์ใช้ราชาศัพท์ใช้ภาษาแล้วก็จังหวะจังหวะท่าทางการพูดการคิดก็แตกต่างกับปัจจุบันครับผม
ก็อาจจะนิ่งกว่าปัจจุบันนิดนึงเนาะ
ชัดเจนกว่าชัดถ้อยชัดคำกว่าครับ
ชัดเจน อืม ต้องเป็นภาษาพีเรียดแล้วยังต้องมีภาษาฝรั่งเศสด้วยอินเป็นยังไงบ้าง
ใช่ อันอันนี้ยากมากผมยังพูดอยู่ว่ายากยากมากแล้วก็ผมตั้งใจมากเลยนะอยากให้ทุกคนดูจริงๆอันนี้ตั้งใจมากเลยคือผมไปเรียนก่อนกับครูสอนฝรั่งเศสเลยแล้วก็อ่าผมขอกล้องถ่ายว่าผมขอกูอ่าครูเข้าด้วยทุกครั้งเลยเพราะว่าคือตอนเรียนอ่ะผมพูดได้แต่ว่า accent มันเป็น accent คนไทยอะครับแต่ผมอยากให้มันเป็น accent ฝรั่งเศสเลย
อ๋อเพราะว่าก่อนเข้าก็คือเหมือนให้ครูเขาพูดแล้วเราจะได้จับตรงนั้นเลยเพราะมันอายะ
ใช่ ถูกต้องครับผมก็เลยใช้วิธีการอ่าจำแปลมาก่อนแล้วก็ อ่าไปดูหนังฝรั่งเศสแต่ว่ามันจะจำได้แค่พวกโหนดเฉยๆอะแต่ว่าก่อนเข้าอ่ะก็คือผมขอเทคนิคก็คือให้ครูอะพูดเลย พูดแล้วผมก็จำ accent แล้วผมก็พูดต่อกันเลยมันก็เลยได้แบบไปมากๆใช่
แต่พูดมาก็อืม จะไม่เพี้ยนมันไม่เพี้ยนมากเพราะมันฟังตอนนี้พูดตอนนี้
แต่ว่าใน
ใช่ครับ
ในใน trailer มันพี่อินพูดแบบ flow มากเลยนะตอนที่มันจะเป็นซีนเหมือนตอนทะเลาะกับพ่อหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไง อันนี้ภูมิใจมากเลยนะเว้ยเป็นความภูมิใจมากบอกเลยเพราะมันยากมาก
จริง อันนั้นอันนั้นซีนนั้นใช่ไหมที่
สี่หน้ากระดาษ
สีหน้ากระดาษ
ไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นแค่หน้าเดียว
โอ้โห
ซีนสี่หน้ากระดาษอ่ะจะร้องไห้ พูดฝรั่งเศสสี่หน้า ฝรั่งเศสสี่หน้าดราม่าร้องไห้
น่าสงสารเนาะ
ไม่ผมไม่เคย
เออ
กูจริง
ก็ซีนนั้นให้แฟนๆรอดูเลยเนาะถ้างั้นอ่ะ
ไม่น่ารักต่อไปนี้พี่ต่อไปนี้พี่จะไม่โดนตัวเราแล้ว
รักกามิน อุ้ย
ไปหาคู่แกนู่น
โอ้ยพี่เจ็บครับ
ถ้านี้ไม่ใช่โมเมนต์แล้วล่ะก็ ก็จะไม่มีแล้ว
ไม่มี
นั่นแหละครับ
พี่แกจะพึ่งอย่าเพิ่งเครียด
นี่ไงอาตาตาตา
อ่าพี่เกตพี่เกตพี่เกตอ่ะ
เฮ้ยผมนั่งฟังอยู่ไงผมนั่งเก็บข้อมูลทุกๆ
คุณเกรซพลละ
แล้วแล้ว
อย่างอยู่ที่ทุกคนพูดมา
รู้รู้สึกยังไงบ้าง
แล้ว
มันใกล้เคียงกับตัวเองไหม
ใกล้เคียงกับตัวจริงไหมครับ
เออเออ
ผมมีความใกล้เคียงตรงที่ว่าเขาจะมีความแบบตั้งใจมุ่งมั่น
เดี๋ยวไม่ไกลนะ เราเล่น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 เรา
หลายทีแล้ว มึงหลายทีแล้วตั้งแต่ตอนไลฟ์แล้วนะ
อย่าพูดรวม
อย่าขึ้น
อ๋อ
ออก
มึงกับน้องได้
ดู
สื่อเราเป็นนักแสดงและเป็นตัวอย่าง
ไหมพี่เกต
พี่อินดูเป็นอย่างนี้แล้วพี่ตีกับอู๋ไอ้นี่ตีกับไอ้นี่
ประชาชน
ไม่โอเคไม่โอเคไม่โอเค
เออไม่เรารักกัน
เออเรารักกันเรารักกันขอโทษครับขอโทษครับขอโทษขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
เรารักกันอ่ะ
คุณเอาอีก
อ่ะ
ขอโทษขอโทษแทนพี่เกตด้วย
แล้วนะ
อย่าตีกัน อย่าตีกัน
มาดูพูดคงพูดค้าไอ้เจ้าชู้
พี่เกดไม่น่าจบแล้ว
ไอ้เจ้าชิว
character
ตอนนี้ได้สี่ได้สี่คำถามพอดีเลยครับ
อ่ะ
อ่าเหมือนกันที่ความตั้งใจแล้วไงต่อ
เออต่อต่อ
และความทุ่มเท
นะครับ
อ่า
ความทุ่มเทอ่า
feel นั้นก็นิ่งๆมีความนิ่งๆเหมือนกันสุขุมเหมือนกันแม้ว่าบูมจะชอบบอกว่าอ่อมแก่ก็ตามแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีความแบบโตเป็นผู้ใหญ่ด้วยพระ
เฮ้ย อันนี้พลาดพิงนะครับสามารถฟ้องได้เลยหรือเปล่า
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเตรียม
ได้
เดี๋ยวขอ
ได้
ทนายให้
เลย
เช็คนิดนึง
เลยครับ
เตรียมทนายได้เลยตรงนี้
นะคะว่าคำนี้เข้าเชิงกฎหมายหรือเปล่า
เขาว่าออกแก่
ออมแก่นี่เป็นคำด่าคำหนึ่งนะคะ
โอ้ยจริงเหรอเป็นคำด่าเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ เธอมันอยากแล้วเหรอ
ก็คือสามารถไอ้นี่ได้แบบ
อ่าอ่าพี่เก
ทนายทนายนั่งรออยู่หน้าห้องแล้วตรงนี้
ทุกคนช่วยช่วย แคปส่งมาให้ดูด้วยนะครับเอาอย่านิ่งดิสู้หน่อยเร็ว
เป็นพยานแล้วเดี๋ยวพี่จะเป็นพยานให้ด้วยตรงนี้ เห็นไหม
ไม่รู้แบลสู้
ไม่ไม่เริ่มกลัวเริ่มกลัวเริ่มกลัว
แบลสู้ แบลสู้ แย่แล้วคิดได้แย่แล้วแย่แล้ว
เอาเอาน่ารักไว้ก่อนเอาน่ารักไว้ก่อน
เออ อ่ะอ่ะพี่เกตต่อได้เลยค่ะ
ตอนผมถึงไหนแล้วนะอ๋อ
ทุ่มเทตั้งใจ
ทุ่มเทตั้งใจเป็นคนนิ่งๆเหมือนกันอะไรเงี้ยสุขุม
อืม
ครับ
ครับ
มีความโตครับ
อ่า
ใช่แต่ว่าที่ไม่เหมือนกันเลยน่าจะเป็นพวก inner ลึกๆข้างในมากกว่าเพราะว่าตัวคุณทีเนี่ยเขาจะกล้าบอกความรู้สึกตัวเองกล้าแสดงความรู้สึกตัวเองออกมาชัดๆเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งตัวผมก็จะไม่ค่อยกล้าแสดงออกมาอ
เออคุณทีคุณที คุณทีแบบ
ืม
ใช่ดูเขาคลั่งรักมากเลยนะใน trailer
คลั่งคลั่งรักก็คือคลั่งรักแบบผ่านสายตาผ่านคำพูดทุกอย่างการกระทำทุกอย่างเขาแบบชัดมาก
อืม
ครับ
ซึ่งมันจะค่อนข้างแตกต่างจากตัวผมพอสมควรอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยแสดงออกทางความรักมากสักเท่าไหร่
อ่า
อย่างนี้นี่เอง
อย่างเช่นแบบขอให้เขาเรียกพี่ได้หรือไม่
เข้าใจ
เอ้ย
เรียกพี่ได้ไหม
เออ
เรียกพี
เพลงขึ้นใช่ไหม
ได่
ได้ไหม
้ ไหม
พอครับลูกลิขสิทธิ์ครับ ไม่ได้ครับเดี๋ยวหมื่นห้า
อ่ะโอเคโอเคโอเคได้ครับ
ไม่
ไม่เป็นไรเพี้ยนขนาดเนี้ยไม่โดน
มันสี่คำอยู่ครับ
ยังไม่ถึงครับ
หรอกเออ
สี่คำอยู่สี่คำอยู่
สี่คำอยู่ยังไม่ถึง
อ๋อโอเคโอเค
อีกสักสองคำไหม
ไม่ได้ละพอแล้วหมด
อืม พอพอมันเป็นพีเรียดแล้วบอกว่ายุคยุคนั้นมันความรักแบบเนี้ยมันยังไม่เป็นที่ยอมรับเงี้ยงั้นซีรีส์เรามันจะติดขมไหมคะหรือว่าเรามันจะติดอะไร
มัน มันติดโรแมนติกครับคือคือสมมติว่ามันยกตัวอย่างเลยซีนหนึ่งน่ารักมาก
อ่า
ครับ
คือไปเที่ยวงานวัดกันที่เห็นที่เห็นใน
เออ
เลย
ใน trailer อะครับ
อืม
ก็ต้องแบบแทนที่จะเล่าเป็นขมแต่มันเล่าเป็นแบบต้องแอบจับมือกัน
โอ้มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตรงนั้น
เออคือคือคือเรื่องนี้
อืม
ตีออกมาเป็นความโรแมนติกมากกว่าครับ
ใช่วิธีการเล่ามันโรแมนติกมากกว่า
ใช่ใช่
อืมอืมอืมไม่ขมแน่นอนไม่ติด
อู้ไม่ไม่ขมขมไหมฮะ
อืมไม่ขมนะครับออก หวานติดหวาน
หวานหวานมากหวานน้อยครับ
อูใส่น้ำตาลเยอะครับ
ห้าสิบได้ไหม
อูหวานร้อยเลยฮะ
คู่นี้ก็ดูข้างรักแล้วคู่เราอะค่ะ
ครับผม ข้างมวยฮะ
เออ เรามาถึงวันแรกก็ต่อยกันเลยนะ
ก็คือก็คือ อ่ามาใช่ใช่เปิดมาถึงก็ต่อยกันเลยครับ
ใช่อย่างใน trailer ก็คือซีนแรกก็คือต่อยกันแล้ว
อืม
ซึ่งอันนั้นแค่ หนึ่งในร้อยซีนที่เราต่อยกัน
จริงจริงจริง
เพราะเราไม่ได้ไปที่ไหนเลยนอกจากสนามมวย
สนามมวย
ต่อยทั้งเรื่อง
คือเป็นเหมือนเป็นโลประจำของอ่าเมฆกระเดชเลยครับแบบสนามมวยหรือว่าเป็นแบบ
ใช่
อ่าที่ทำงานของไอ้เมฆอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวละครของเดชเขาก็จะไม่ค่อยอยู่ในวังเท่าไหร่เนาะ
เพราะว่าหนีออกมาหนีออกมา
หนีออกมาหนีออกมา
อยากมาใช้ชีวิตข้างนอกไง
ใช่แล้วก็อาจจะเกิดแบบพอหนีออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นปกติอยู่แล้วว่าอ่าที่บ้านก็ต้องสงสัยว่าเอ้ยลูกไปทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเกิดคอนฟ lict อะไรบางอย่าง
อย่างนอกนอกจากอินที่แบบต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศสนี่คนอื่นมีเตรียมตัวต้องอะไรแบบอะไรยังไงกันบ้างไหมคะ
ภาษาที่เราใช้ในเรื่อง
ต้องไปเรียนอะไร ต้องแบบเออ
อ๋อส่วนใหญ่
อะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม skill หน่อยไหม
อ่าส่วนใหญ่ภาษาจะดูจะดูที่บทเป็นหลักครับเพราะว่าบทเขาก็จะเขียนแบบเป็นภาษามาให้อยู่แล้วส่วนอ่าอันไหนที่มันรู้สึกว่ามันไม่เข้ามันไม่เข้าปากเราหรือว่าเราไม่เข้าใจในคำพูดของของตัวละครที่พูดออกไปอะครับบางทีมันเป็นศัพท์ของพีเรียดเราก็จะถามผู้กำกับครับว่าแบบเอออันนี้มันแปลว่าอะไรครับอันนี้มันต้องแบบออกเสียงว่าอะไรหรออะไรเงี้ยครับ ส่วนของอู๋ก็ต้องไป ไปหัดต่อยมวยบ้างครับเพราะว่า
เออไปปะไปมาปะ
ไปมาครับไปมา trainer trainer อู๋เขาเป็นเขาไปต่อยมวยอยู่แล้วแล้วก็เลยให้เทรนเนอร์เขาแบบเออช่วยสอนแบบท่าทางมันจะได้ดูแบบพอเข้าซีนมันจะดูไม่เคอะเขิน
อ๋อก็เลยให้ ดูไม่เก๊ๆกลางๆ
อ่
ใช่ใช่ใช่
เออ
า
ใช่
ส่วนบูมก็ไปฝึกโดนต่อยครับ
อืม
ต้องต้องทำเป็น
ฝึกรับฝึกรับแอค
ต้องต้องทำเป็นต้องทำเป็นต่อยไม่เป็น
ซึ่งยากเหมือนกันนะ
ซึ่งยากเหมือนกัน
เพราะตัวจริงแบบว่า
ค่อนข้างที่จะต่อยเป็นเลย
อื
เออ
ม
กลัวเปล่าพี่เกต
น่ากลัวมาก
สู้ครับ
น่ากลัวมากเลย
พี่เกดไม่สู้พี่บูมเลยวะสู้หน่อย
สู้สู้เดี๋ยวเขาสู้เขาชาร์จพลังอยู่
ยอมยอม สู้สู้สู้ไปเจอในชั้นศาล
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
อ่ ใช่เลยครับอย่างที่คุยกันเลย
ประมาณนั้นครับ
แต่ว่าวันนี้หลักๆจริงๆเราอ่ะจะมาโปรโมทอะไรกัน
โอ้ย
อะไร
แน่นอนที่สุดว่าจะเป็นในส่วนของ
ในส่วน
เป็นในส่วนของ
ในส่วนของ
งานจารึกรัตติชา
The First Chapter
Chapter ที่จะจัดขึ้นภายในวันศุกร์ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ
ก็คืออยากจะชวนทุกคนนะครับมาดู first อี พี ไปกับพวกเรานะครับ
ใช่แล้ว
ก็คือเมื่อกี้ที่เล่ามาต่างๆ ที่เจอใน อี พี หนึ่งเนี่ย
ครับ
คนนี้เป็นไงนะต่อยจู
ต่อยจู
อ่าคนนี้ก็จะ
ต่อยกันต่อยกัน
เจอกันครั้งแร
เจอกันครั้งแรก
เออเป็นยังไงอยากจะชวนทุกคนมาดูด้วยกันครับ
ครับ
ใช่
ใช่แล้วที่ไหนที่ไหนที่ไหน
โอ้โหยากเลยรู้อยู่ลิ้นพัน
อ่ะลองดูลองดูกัน
ลองดู
ไปที่สยาม
ที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยนะครับผมสยามพารากอนนะครับผม
อ่า
ชั้นหกนะครับ
จำหน่ายบัตรเมื่อไหร่ครับ
จำหน่ายบัตรวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายนนี้นะครับโอ้ยแป๊บนึงขอเสียงสิ
ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ
ครับพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ
เอ้า
เวลาเวลาไง
สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
สิบโมงเช้า
ครับผมที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
โอ้โหเขาชัดถ้อยชัดคำนะคนนี้
ใช่ทุกคนต้องรีบเลยนะครับ
ตั้งนาฬิกา
ก็คือตั้งนาฬิกาไปเก้าโมงห้าสิบ
ใช่
จริงๆ อยากให้ทุกคนมาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยอยากดูพร้อมกับทุกคนมากๆ แล้วก็
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนเนี่ย คือมันดูในหน้าจอทีวีเนี่ยมันก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งแต่ว่า
ในจอโรงใช่ไหม
พอมาดูในจอโรงแล้วแบบมาดูกับพวกเราสี่คนด้วยแถมวันนั้นเนี่ยพวกเราอาจจะมีโชว์สุดพิเศษให้ทุกทุกคนได้รับชมรับฟังกันด้วย
เฮ้ย เอาจริง
ต่อยมวย
แกมีโชว์ด้วยเหรอ
ต่อยมวย
จริง ๆ จะให้ใช่
รู้ได้ไงอะ
ต่อยมวย แต่
ต่อยมวยบนสลิง
รอบนี้อู๋ไม่ได้ต่อยคนเดียวจะมีพี่อิน
ใช่
อู๋แล้วก็พี่บูมเป็นคนต่อยแล้วพี่เกสเป็นกระสอบ
แล้วทำไมต้องผมไปแก้วอ่ะ
ไม่เพราะว่าถ้าพี่เกสต่อยทุกคนจะสู้ไม่ได้
ไม่ไหว
อ๋อ
เพราะกล้ามใหญ่
ค่อนข้างจะแข็งแรง
ดูตัวพวกเธอด้วย
อุ้ย ตัวเล็กก็ดี
ครับผม
ครับ
ใช่จริงๆอยากดูพร้อมทุกคนมากๆเลยนะ
ใช่แล้วครับ ถือว่าเป็นวินาทีประวัติศาสตร์เลยนะเพราะมันย้อนจริงๆ
ใช่ ใช่
ย้อนกลับไปสู่ประวัติศาสตร์เลยสมัยก่อนนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นสักขีพยาน
ใช่
หาคำลงไม่ได้
อ่ะถูกถูก
เอาพี่เกสเข้าหน่อย เข้าหน่อย
มาร่วมจารึกมาร่วม
มาร่วม
มาร่วมจารึกไปกับเราใน first อี พี ของเรานะครับ
ใช่นะครับผม เอ๊ะสั้นปะจบสั้นๆปะ
จบได้ยังไงอู๋ยังพูดไม่หมดเลย เออเธอจะปิดร้องปิดไลฟ์ได้ยังไง
มีอะไรอยากพูดไหมลูก
แล้วเดี๋ยว energy เหลือนะเว้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวพลังเหลือ
เอาก็ให้เหลือไปที่อื่นบ้างดิ
เอางี้ดีกว่า กลัวทุกคนแบบ ยังลังเลอยู่เดี๋ยวให้พี่เกตอ้อนอ่าพี่เกตอ้อนหน่อยเร็ว
ให้พี่เกด
อ้อนด้วยเพลง
เอ
อ้อนด้วยเพลง
สักประโยคหนึ่งเออ
เรียกพี่ได้ไหม
ไม่ได้นะอ๋อได้อยู่ใช่ไหม
สี่ตัวสี่ตัว
ได้อยู่เออ เอออ่ะไหนสักหน่อยไหมฮะสักหน่อยไหมฮะ
โอเค ก็ถือว่าใช้การงานในทางที่ถูกต้อง
ก็อยาก <laughs> ฝากทุกๆคนนะขอรับก
อ่
ฝากด้วยนะคร
็พวั
า
บ
กกระผมเนี่ยอยากดูซีรีส์ First อี พี พร้อมทุกคนมากเลยนะขอรับ
รู้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้บัตรก็หมดแล้ว
โอ้ย
จริง
เอออุ้ยจริงอะ
จริงหรือเปล่า
หมดอยู่แล้วหมดอยู่แล้ว
เออ
กูให้แม่กดกันเลย แม่เดี๋ยวไม่หมดอายเขา
หมดหมดแฟนๆเขารอเรื่องนี้ของพวกเราอยู่
ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมจารึกไปพร้อมๆกับเรานะครับ
กับจารึกรัติชา Memoir of Rati ครับ
ใช่แล้ว หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ลาแฟนๆในไลฟ์หน่อยไป บ๊ายบายลาแฟนๆในไลฟ์ก่อนไป
บ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันนะครับ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ
ทุกคนตั้งใจมากๆเลยนะครับยกเว้น
เดี๋ยวเป็นใคร
ไม่มีใครครับตั้งใจทุกคนเลยครับ
เออ
อ่า